แนวทางหวยฮานอยนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ครับผม อันนี้ของเมื่อวานนะครับ ถ้า ตัวเน้นๆนะครับ ผู้ใดมักหน่อยๆตัวเนาะกับตัวเลขสีแดงนะครับเด้อตัวเลขสีแดง เลขเด่นเลขรูดนะครับสองตัวเน้นๆนะครับสามตัวเน้นๆ ที่เหลือก็เป็นแนวทางเพิ่มเติมครับก็คือ อย่างนี้ก็เอาตัวเด่นมาวิ่นนะครับกับเลขคาดการหาตัวเนาะ มันก็สิบเอ็ดสิบชุดนะในนี้ก็จะมีเลข เลขเน้นๆพร้อมนะ ส่วนสามตัวก็ตามนี้ครับเน้น เลขสามตัวมันวิ่นจาก เลขห้าตัวข้างบนเนี่ยนะครับเลขวิ่นเนี่ยเนาะมันสิได้ทั้งหมดสิบชุดนะครับแบบบ่เบิ่นบ่ต้องบ่หาม ตัวเด่นอยู่นี่แล้วนะครับตัวเน้นอยู่นี่แล้ว ส่วน เจ็ดชุดที่เหลือก็เป็นชุดเต็มนะครับนะ ส่วนสองตัวข้างล่างก็คือ วิ่นมันครบยี่สิบห้าชุดนี่แหละครับเนาะเลขสองตัวยี่สิบห้าตัวเนาะ อยู่นี่สิบแล้วนะครับ ข้างล่างอีกสิบห้าก็เป็นยี่สิบห้าตัว มักใส่งานแบบใดก็เอาไปใส่งานได้เลยครับเนาะมักหน่อยก็เอาสีแดงนะครับ มักเพิ่มความเป็นไปได้ก็ นี่แหละข้างบนนี่แหละนะครับผม เอาเมื่อหนานี่ก็บดขาดทุนหรอกวะ ถ้ามันถือไหม <laughs> ถ้ามันเข้ามาก็บ่ขาดทุนเด้นะครับนะ แต่ว่าต้องวางสัดส่วนในการลงทุนให้ ให้ดีๆนะครับผม สวัสดีครับ